อ้าวนับหนึ่งถึงแล้วเอาหนึ่งสอง
อ่ะจุดเลยจุดเลย
จุดเลยนะฮะลองมาเปรียบเทียบดูว่าระหว่างเชื้อเพลิงเหลวกับเชื้อเพลิงที่เป็นของแข็งอันไหนจะ ติดเร็วกว่ากันใช้ความร้อนน้อยกว่ากัน
เดี๋ยวพี่บอกวิธีดับหนูก่อน ก่อนจุดอ่ะ
เอ้าตัวเองมันต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ร้อย
มี
เออทำกับพี่นี่แหละ
นี่ เขาให้ตบมือ
สะบัดปล่อยเลยวิ่ง
เขาให้ตบมืออย่าตบ
อย่าตบ
เพราะมันมีคนมาแล้วเราก็บอกว่าตบตบเลยทั่วเราเลย แล้วร้อนก็ร้อนเนี่ยขอบคุณมากเลยนะขอบคุณมากเลยที่แนะนำตอยมาได้อย่างดี
ร้อยบอกคันหัวว่า
นะโอ๊ยขันหัวลูกไม่ได้นะ ถ้าเกิดที่ตอนติดไฟแล้วก็บอกขันหัวแล้วไปลูบหัวนี่ก็ตัวใครตัวมันนะ
โอ้ยไม่จุดสักทีแบตจะหมดแล้วเนี่ย
ฮะอ๋อนี่พิษอีกเหรอ นึกว่าไอ้นี่จะหมดโน่นแบตจะหมดพี่โดม
ใช่
เอาโทรศัพท์ผมไปให้น้องเขาถ่าย
พอดีชุ่มพอดี
เราด้วยเราด้วย
ดูเนี่ย ติดไหม
ดับได้ยัง
ดับเนี่ย เห็นไหม
ทีแรกเลยติด